ครับก็สวัสดีครับผม คลิปนี้ก็จะมา บอกวิธีการทำนกนะครับผม จากมะพร้าวแห้งนะครับ ทำจากมะพร้าวแห้งนะครับผม ครับแต่ก็ยังไม่เสร็จดีนะครับผม ให้มาดูคร่าวๆนะครับ เป็นมะพร้าวแห้งนะครับผมหามะพร้าวแห้งมาครับผมสักลูก สองลูกนะครับผม จะกินลูกก็ได้นะครับแล้วแต่จะ ต้องการจำนวนนะครับ ถ้าไม่ขี้เกียจทำก็ทำเยอะๆก็ได้ครับ วันนี้ก็เป็นเป็ดนะครับผม เป็นเป็ด เป็ดแดงนะครับผมเดี๋ยวยังยังไม่ได้ทำสีนะครับ นี่ก็เป็นนกกวักนะครับผม ขาก็ทำไปแล้วนะครับผม ขานี้เราก็เอา ไม้นะครับผมเหลาเป็นขาแล้วก็มันจะเราเจาะรูนะครับผม เราเจาะรูนะครับผมเอาเสียบเข้าไปนะครับ เป็นเหล็กเส้นนะครับใส่ไม้ในไม้แล้วก็เสียบเอาปักไว้นะครับผม เพื่อรอนะครับผม นี่ก็มะพร้าวแห้งนะครับผม ถ้าได้ลูกสวยๆหน่อยก็ไม่ต้องแต่งอะไรเยอะนะครับผม ลูกเล็กๆยาวๆนะครับผมก็จะสวยนะครับผมถ้ามีนะครับ อันนี้ก็ เดี๋ยวจะพ่นสีตรงท้องนะครับผมให้มันสีขาวนะครับ นี่ก็พ่นสีดำไปแล้วครับ ก็จะมีขาก็จะล่อนะครับผม ไม้ที่เอามาทำหัวเนี่ยก็จะเป็นนี่ครับผม กิ่งไม้ที่เป็นแยกๆนี้ครับผม แล้วก็ตัด ตัดมานะครับแล้วก็มาเหลานะครับให้เป็นเป็นคอมันนะครับผม เป็นช่วงหัวช่วงคอนะครับ ช่วงปากนะครับผม ครับจะเป็นนกจะเป็นเป็ดอะไรก็หาตาม ความงอของไม้นะครับผม ถ้าเป็นเป็ดนี้ เอาเอาถ้ามีรากไม้ไผ่ก็คงก็ก็จะดีกว่านะครับ รากไม้ไผ่มันจะโค้งงอหน่อยครับผม อันนี้แบบเป็ดมันหัวคอยื่นนะครับผม ถ้าเป็ดถ้าเป็ดคอหดนี้เอาเอา รากไม้ไผ่น่าจะดีครับ แต่อันนี้เป็นคอเป็ดยื่นนะครับ ถ้ามีหลายๆตัวนี้ก็ สามารถทำเอาไปต่อ ได้นะครับผม วันนี้ก็ทำดูตัวเดียวก่อนครับ ถ้ามีมะพร้าว แห้งก็จะทำเพิ่มเรื่อยๆนะครับผม ครับผมแล้วก็เอา เจาะรูนะครับเอาตะปูนะครับ ฝังเข้าไปนะครับผม แล้วกาวร้อนนะครับผม กาวร้อนปะนะครับ เตาร้อนปะข้างๆครับให้มันแข็งแรงนะครับผม นะครับ ก็เป็นวิธีทำง่ายๆนะครับผม ถ้าไปซื้อเอาก็ตัวละสองสามร้อยครับ เราก็ทำตามพัสดุที่มีนะครับผม การใช้ตัวล่อเนี่ยมันก็จะเข้าเร็วหน่อยครับเข้าเร็วเข้าเยอะนะครับผม มันก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีนะครับผม เดี๋ยวถ้าเสร็จสมบูรณ์ยังไงลงสียังไงเสร็จก็จะเอามาให้ดูนะครับผม หรือจะไปดูตอนต่อก็ได้นะครับผม ช่วงนี้ก็ ปืนก็ชำรุดนะครับผม กำลังจะทำ ซ่อมอยู่นะครับผมปืนอัดลมชำรุดนะครับ ลมมันรั่วนะครับผมก็ จะทำการซ่อมอยู่ครับผม ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามชมด้วยนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณนะครับผม ที่รับชมนะครับผม ก็สวัสดีครับ